สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับนะเงินเฟ้อชั่วคราวนะที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะที่ผมเรียกว่าชั่วคราวเนี่ยเพราะว่าบรรดานะครับประธานธนาคารกลางต่างๆเนี่ย นะธนาคารกลางยักษ์ใหญ่บอกว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวนะแต่ว่ามันยาวนานนะอาจจะยาวนานไปถึงปีหน้านะหรือว่ากลางปีหน้า 2022 เนี่ยนะครับแล้วมันจะหายไปนะอย่างในสหรัฐเองก็เงินเฟ้อ ก็มาแล้วประมาณ 6 เดือนนะเมื่อเราดูจากกราฟแท่งก็จะเห็นว่าตั้งแต่เมษายนนะพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนเนี่ย6เดือนที่ผ่านมาเงินเฟ้อมันสูงถ้าเรามองจากทางซ้ายนะครับซึ่งเคยอยู่ในระดับที่ประมาณ 2% เนี่ยมันสูงเกินมานะในขณะนี้ก็อยู่ที่ 5.4% นะครับถ้าเราดูตัวเลขนะซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อนะในเดือนตุลาคมนะซึ่งจะประกาศออกมานะในวันที่ 10 นะพฤศจิกายน 64 เนี่ยนะครับ ก็ลองดูกันต่อไปนะว่าเงินเฟ้อนี้ยังจะขยับสูงขึ้นไปกว่าเดือนที่แล้วหรือเปล่านะที่ 5.4% ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5% ขึ้นนะถามว่ามันจะลงไหมนะหรือว่ามันจะสูงไปกว่านั้นนะแต่ว่ารู้ว่ามันยังสูงนะเพราะว่า ประธานธนาคารกลางสหรัฐเองนะครับคุณเจอโรม พาวเวลเองก็คาดการณ์ว่ามันจะสูงต่อไปในปีหน้า นะก็ประมาณจบที่กลางปีหน้า 2022 นั่นเองนะครับ คราวนี้วันนี้จะมาชวนคุยกันว่าเงินเฟ้อชั่วคราวเนี่ยมันอาจจะหายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ นะหลายคนคิดว่าโหเงินเฟ้อเนี่ยใช่ไหมก็เตรียมรับมือเงินเฟ้อแต่ต้องบอกว่าเงินเฟ้อชั่วคราวนี้อาจจะหายไปได้อย่างรวดเร็ว นะหากมันเกิดสิ่งนี้ขึ้น และอะไรจะเกิดตามมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันแต่ว่าสำหรับหลายท่านที่ยังงงว่าเงินเฟ้อคืออะไรเงินเฟ้อก็คือค่าเงินเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าด้อยค่าลงเมื่อเวลาผ่านไป เช่นเงินในเดือนนี้นะจะมีค่ามากกว่าเงินในเดือนหน้าสมมติที่100 บาทเท่ากันเนี่ย100 บาทในเดือนนี้จะซื้อของได้มากกว่า100 บาทในเดือนหน้าและจะซื้อของได้มากกว่า100 บาทในอีก3 เดือน 6 เดือนข้างหน้าลักษณะแบบนี้เรียกว่าเงินเฟ้อ หรือพูดอย่างหนึ่งก็คือว่านะราคาข้าวของนะพวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะขยับสูงขึ้นทำให้เงิน100 บาทของเรานะในอนาคตเนี่ยมันซื้อของได้น้อยลงนั่นเองนี่คือความหมายของคำว่าเงินเฟ้อ แล้วผมก็ได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าวิธีการรับมือกับเงินเฟ้อต้องทำอย่างไรนะอย่างเช่นการซื้อของล่วงหน้าที่เราจำเป็นต้องใช้ใน ชีวิตประจำวันนะเราซื้อล่วงหน้าเดือนหนึ่งนะ3เดือน6เดือนนะในสิ่งของที่เราต้องใช้อยู่แล้ว นะก็ทำให้เราสามารถนะ ลดนะภาระเรื่องของเงินเฟ้อไปได้ระดับหนึ่ง นะรวมถึงบางท่านอาจจะซื้อพวก เขาเรียกว่าทรัพย์สินประเภทที่มันป้องกันเงินเฟ้อได้นะอย่างเช่นพวกทองคำนะบางคนก็เชื่อเรื่องเงินสกุลคริปโตก็ไปศึกษากันดูดีๆนะหรือว่าจะลงทุนในซื้อหุ้นในกลุ่มพวก commodity นะรวมถึงพวกน้ำมันนะหรือว่าจะซื้อพวกพันธบัตรนะที่มันสามารถปรับได้สำหรับเงินเฟ้อนะพวกกองทุนพันธบัตรนะที่ปรับตัวตามเงินเฟ้อเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ลองไปศึกษาดูนะจากกูรูผู้เชี่ยวชาญนะพวกสินทรัพย์ทางการเงินแล้วกันนะสำหรับผมแล้วก็เอาพูดวิถีชาวบ้านง่ายๆก็ซื้อของล่วงหน้านั่นเองนะเพราะค่าเงินมันจะด้อยค่าลงนะครับ คราวนี้เงินเฟ้อชั่วคราวอาจจะหายไปอย่างรวดเร็วหากมันเกิดสิ่งนี้ก็คือเกิด Great Reset ก็คือการปรับลดครั้งใหญ่ นะครับใน ตลาดนะการเงินนั่นเองนะซึ่งมันจะเกิดทั้ง Great Reset และตามมาซึ่งเขาเรียกว่า Debt Deleverage การปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ ถ้ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นแหละครับนะมันก็ทำให้สภาวะเงินเฟ้อชั่วคราวเนี่ยหายไป นะซึ่งกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายท่านนะก็คาดการณ์ว่าไอ้เงินเฟ้อชั่วคราวจะหายไปได้นะอย่างรวดเร็ว นะจะเป็นในช่วงปลายปีนี้หรือว่า ประมาณปีหน้านะ2022นะอย่างคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับหรือว่าอย่างคุณจิมริคาร์ด นะก็จะมองว่าเกิดขึ้นได้นะเงินเฟ้อที่สูงๆอยู่เนี่ยนะจะเข้าไปสู่สภาวะเงินฝืดนะเป็นเงินเฟ้อติดลบนะเพราะว่า ในช่วง 1 2 3 ปีเนี้ย2021 2022 2023เนี่ยมันกำลังจะสิ้นสุด cycle วงรอบวัฏจักร2วง90 ปี ก็คือเจ้า Great Reset เนี่ยนะกับอีกวงรอบหนึ่งก็คือภาวะเงินฝืด นะมันจะสิ้นสุดลงภายในปี 2 ปีเนี่ยนะครับ2021 2022 2023นี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเงินฝืดนะเป็นครั้งสุดท้ายนะก็คือดอกเบี้ยมันจะต่ำลงก่อนที่ดอกเบี้ยจะค่อยๆขยับสูงขึ้นนะในทศวรรษนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อชั่วคราวนี้ อาจจะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับหากเกิด Great Reset Debt Deleverage นะหรือว่า Financial Asset Deflation นะมันก็เกิดนะเกี่ยวเนื่องกันนั่นเองนะครับและอะไรจะตามมาก็เกิดเงินฝืด เงินฝืดก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะก็คือเงินเฟ้อติดลบนั่นเองนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวรับมือความผันผวนทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับเพื่อการพูดคุยรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครท่านสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้โดยการส่งชื่อนามสกุลจริงนะอายุอาชีพของท่านนะเข้ามานะสมัครนะโดยใช้อีเมลของท่านนะเข้ามาที่อีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit@gmail.com นะซึ่งท่านที่ สมัครเข้ามาแล้วนะท่านก็ได้รับนะMeeting ID กับ Meeting Password นะในวันที่มีการประชุมสัมมนาออนไลน์รายสัปดาห์ นะครับก่อนการประชุม 15 นาทีนั่นเองนะสิทธิพิเศษ นะท่านก็ส่งเข้ามานะครับตามนี้นะครับอย่าส่งเข้ามาใน LINE นะถ้าท่านส่งเข้ามาใน LINE ผมก็รบกวนท่านส่งกลับมาใหม่นะใน email address เพราะผมต้องใช้ email address ของท่านนะในการส่ง Meeting ID Meeting Password นั่นเองสำหรับในช่วงแรกๆผมอาจจะส่ง Meeting ID Meeting Password นะสำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครกลุ่มนะเข้ามาในชุมชน YouTube นะแต่ว่าในอนาคตก็จะไม่ได้ทำนะครับสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนชุมชนผมและในช่องผมก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับตามอัธยาศัยของท่านนะครับฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ